ผมได้นึกถึงแล้วพอได้คุยกับท่านอาจารย์ดรธนาเนี่ย ผมก็เลยนำกิจกรรมนี้มา เดิมทีโรงเรียนผมนะครับ เอ่อ เขาจะมั่นใจในทางการติว เวลาเด็กจะจบป หก ก็ติวให้สอบโอเน็ต เขาจะเน้นการติว แต่ผมจะใช้ ลักษณะของวิชาพละนะครับเข้าช่วยนะครับ ท่านอาจารย์ดรธนาเนี่ยได้ไปให้ ให้อบรมพร้อมกันสองโรงเรียนมีโรงเรียนบ้านนาแห้วกับโรงเรียนบ้านเหมืองแพร่ ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนาแห้วนะครับ ทีนี้โรงเรียนผมเนี่ยเขาจะมั่นใจในการติวเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ นะครับเขาก็เฉยๆ แต่ผมก็ แอบสอนในวิชาพละเอาผมก็สอนในวิชาเพราะว่าผมสอนพละ ผมก็สอนในวิชาพละแต่บ้านนาแห้ว เขาจะฝึกหลังเข้าแถวเสร็จปุ๊บ เขาจะมีกิจกรรมสามสิบนาทีที่อาจารย์ดรธนาไปทำไว้เขาจะฝึกฝึก ฝึกเป็น step step มาเรื่อยแต่ของผมนี่จะสอนได้แค่สัปดาห์ละครั้ง แต่โรงเรียนบ้านแห้วก็ทำทุกวัน ทีนี้ข้อแตกต่าง เมื่อ เทอมที่แล้วผมพานักเรียนไปฉีดวัคซีน ผมก็เอารถตู้ขนนักเรียนไปโรงเรียนบ้านเหมืองแพร่ไป เด็กโรงเรียนบ้านนาแห้วเขาก็มาฉีดวัคซีน อาการของนักเรียนโรงเรียนบ้านแห้วเขาจะสำรวมมีมารยาทเขาจะนั่งนิ่งเชื่อฟังครู แต่เด็กโรงเรียนผมครับ จงเจ๊งจงเจ๊งแบบเหมือนไปกินดองนะครับโอ้ยเสียงดังมากเลยครับบอกก็ไม่ฟัง ผมละอายเขามากเลยครับ ครับคือคือเด็กจะเสียงดังเด็กจะไม่ค่อยมีสมาธินะครับคุยกันเสียงดังจงเจ๊งจงเจ๊ง นักเรียนเงียบๆหน่อยครูอายเขามันก็ไม่ฟังครับ แต่เด็กบ้านนาแห้วที่เขาฝึกมาเป็น step น่าจะมากกว่าสามเดือนหรือหรือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเทอมเต็มนะครับ เด็กป หก เขาจะนิ่งเขาจะนั่งครูบอกแล้วก็เออบอกหนูนั่งตรงนี้เขาก็เชื่อฟัง แต่เด็กเราคุมไม่ได้ครับ ทีนี้พอรุ่นที่จบไปผ่านไปรุ่นรุ่นนี้พอรุ่นรุ่นปีนี้ครับรุ่นปีนี้เนี่ยผมฝึกมาตั้งแต่อยู่ป สาม ฝึกแค่ในชั่วโมงพละนะครับ กิจกรรมที่เราทำนี่แหละครับที่เราเล่นเนี่ย คือผมเน้นเป็น สมาธิเคลื่อนไหว นะครับจะไปให้ไปไปจับนั่งสมาธิแบบแบบนี้นั่งแบบนี้เด็กมันทนไม่ได้หรอกครับ เราก็ใช้ให้โยนขวดบ้างให้เล่นโน่นเล่นนี่ ตบโต๊ะ ย้ายขวดแบบนี้นะครับฝึกแบบนี้ ในชั่วโมงพละ นะครับ พอป หก รุ่นนี้ขึ้นมาเริ่มเริ่มจะนิ่งเริ่มจะบอกเชื่อฟัง แล้วผมเอาวิชาพละนี้ เดินกิจกรรมก่อนทำกิจกรรมก่อนที่จะเข้าเรียนวิชาผม พอเด็กมาปุ๊บนักเรียนเอาขวดไปเล่นเอาลูกกอล์ฟมาเล่นเอาลูกเทนนิสไป เล่นเบนสปอร์ตกันเป็นกีฬาใช้ขวด เดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะฝึกครับผมให้ฝึก ผมให้เรียนผมให้ไปเล่นก่อนยี่สิบนาที ผมจะสอนวิชาการแค่สิบนาที เนื้อหาสิบนาทีนอกนั้นผมให้เล่น สิบนาทีหลังผมให้ดูหนังดูการ์ตูนดูอะไรใน YouTube ก็ดูไป ผมไม่เครียด การบ้านของผมก็คือ ไม่ให้ใบงานไม่ให้เอกสารไปทำการบ้านผมก็คือนักเรียนไปโยนขวดนะ อ่าถ้าโยนได้วันนี้ได้สามสิบก็จดมาถ้าได้สามสิบแต้มก็จดมา วันพรุ่งนี้ได้เท่าไหร่คุณครูครับผมได้อีกเพิ่มมาอีกห้าครับ โอเค พอสัปดาห์ต่อมาผมได้ถึงร้อยแล้วครับ โอเค นะครับ ผมจะการบ้านผมเป็นแบบนี้